สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนเนาะ วันนี้นะคะจ๋าก็จะมารีวิวการกิน มะขามกวนนะคะ มะขามกวนของเราเนาะ จะขายนะคะกระปุกละ259 บาท เมื่อก่อนขาย 299 บาทเนาะ 1 กิโล ในรอบโปรโมชั่นนี้นะคะ ขาย 1 กิโลนะคะ ราคากระปุกละ 259 บาทส่งฟรีนะคะ ถ้ารับ 2 กระปุกนะ ก็จะเหลือ 250 บาท ถ้ารับ 5 กระปุกหรือ 5 กิโลนะ ราคา 200 บาทก็คือ ถ้าอย่าง 5 กระปุกนี่จะเอาไปแจกนะคะ หรือว่า จะเอาไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไปแจก เอาไปขายต่อเก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทักแชทเข้ามา ถามถึงว่ามะขามกวนนะคะ ของเรานะคะ จะแพ็คใส่กระปุกนะคะ บางทีกระปุกมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่า เปลี่ยนลักษณะไปนะคะ เพราะว่าบางที แบบเนี้ยนะคะจะขาดตลาด เราก็ต้องเปลี่ยนไปแพ็กเกจไปนะคะ แต่ว่าก็เต็มจำนวนนะคะ 1 กิโลเช่นเดิม สำหรับมะขามกวนFC ดูนะคะ มะขามกวนเนี้ย จะกินยังไงนะคะ อย่างถ้าคนเฒ่าคนแก่เนาะเขาก็จะเอาไปกินกับข้าวเหนียวใช่ไหม จะบ่ายข้าวเหนียวอย่างนี้นะคะ ส่วนถ้าอย่างเป็น รุ่นแบบ กลางคนนะคะ หรือวัยทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอาไปกินกับขนมปังเหมือนกับเราไปทาแยมอะคล้ายกับเป็นไส้สับปะรดนะคะ แล้วก็จะเอาทาแยมไว้นะคะ แล้วก็กินนะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะกินเหมือนกับคนต่างประเทศอะที่ว่ามันมีไส้เหมือนกับว่าแซนด์วิชอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้นะคะดู มะขามกวนนะคะ เราจะใช้เป็นมะขามสุกนะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็กะทิที่ใช้นะจะเป็นกะทิ ที่ว่าสดนะไม่ใช่กะทิกล่องนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะ คือเราไม่ใส่สารอะไรเลยนะ บางท่านก็กินธรรมดาเลยนะคะ กินเลยอย่างนี้ มันอร่อยนะคะ หอม ก็เดี๋ยวถ้า FC นะคะ สนใจก็แอดไลน์หรือโทรมาที่เบอร์ 0658375812 นะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับ มะขามกวนนะคะ อย่าลืมนะคะ 1 กิโล 259 บาทนะคะ รับ 2 กิโลนะคะ ก็ลดลง รับ 5 กิโลก็ลดลงเหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรีนะคะ ตั้งแต่ 1 กิโลขึ้นไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ